แป้งไปเล่น
เอาแพงไปเล่น
แต่กินนี่ว่าอยากมือเฮือน
เอออยาก
ฮะ
อยากมือเฮือนได้ใส่น่ะมือเฮือน
เอ
บ่
ไหน
อ
คอยไปได้ยังมือ
ถ้าเขาตีนบาดนี่
อยากเมื่อได้
อ้าวแป้งเขาให้ทาตีนบ่แม่นบ่
เลยรู้ฮะ
ที่เธอ
โอ
อาการห้นักไปนะ
มีเครื่องสำอางล้วนๆเลยนี่
บีบแป้งลิ้นเดี๋ยวนี้พ่อน้องแพทย์เอ้ยอ้อยแน่พ่อแพทย์อ้อยแน่
อ้าว
อย่าบีบดินอย่าบีบดินสบาย
อ้าวก็คอยทาตีนยังวะ
เกือบมินบ่
เออ
เอ้ย กินฮอตไอ้เทิดแห้งพี่น้อยไอ้เทิดก็จะไปใช้บ่บอกเลย
ไอ้เทิดไปบ่บอก
ทานมอีก
เอาเบาลีเป็นไอ้เทิดแทนได้บ่
บ่ได้แล้วเนาะ
ฮะ
เฮ้ย
เราต้องเอาคนหล่อคือทำไมเทิด
ไอ้ไอ้ไผเป็นไอ้ไอ้เทิดแทนจ้ะ
โอ้
ครับ
ต้องไอ้เทิดตัวจริงเนาะ
บ่แม่น
เอาบ่บ่น้องแพทย์จ้ะ
บ่
เอาน้องแพทย์บ่เอาอีก
เฮ้ยไอ้เทิดไปทางใดแล้วยังบ่เห็นมา
อย่าเฮ็ดมันพลอยมันสิเพนั่น
เย็ดมันพอมันหักมา
อ้าว มันใช่
หักละ ไอ้บ่ชื่อมาอีกแล้วบัดนี้
อ้าว
เอาไว้เอาไว้ไว้ปัด
ค่อยๆปัดเด้นี่
อย่าเฮ็ดมันบัดนี้ไอ้บ่ชื่อมาให้ได้
เฮ็ดไป ค่อยเฮ็ดไป
เฮ็ดพลอย
เฮ็ดค่อย
มามามาไอ้มา
มาปะ
เอาไว้ซะ
ค่อยตีเขา
โอ้ยบอกบ่พัง ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน กันขายหยังล่ะ
การค่าย
โอ้
แกส่งก่อน
แกส่งบาท
อ้าวค่อยแกส่ง
เออแกส่งอย่าแกส่งกระชันเด้อ
เอาสิแกเนี่ยส่งกระสันแกก็ไปป่าเปื่อยแล้ว
<laughs> จักอยู่เนาะ
แม่ค่อยจะเป็นบ้า แกส่งขยาว นั่นนะอยู่นี่
ไปตากไว้ไปไปตากไว้ไปกู้ชาติ
บ่
บอกว่ากู้แล้วมัน
ค่อยจะขึ้นไปไหว
นั่นแหละเนาะ
ค่อยจะเอาขึ้นไปไหว
ไปไปไปตากไว้ก่อน อืม ปิดประตูเคลื่อนอีก ดังไฟดังไฟลิ้นอันนี้
สบาย
เอ้ย
สิจักไอ้เทิดเด้อ
ฮะ
จากได้จากเราบริมี เฮ็ดยังไงบายอยู่เทิงอ่ะ ฮะ
เอาเลย
เฮ็ดยังล่ะ
เอาก็เก้าอี้
โอ้ย วันนี้ถามตลอดทุกช็อตเลยโย่
แล้วมัก แล้วมักว่าทั่วที่บ่เจ้าบีบยังสิวเลยนี่
มันเป็นอดบ่ได้
โอ้ย อ่าเดี๋ยว
แต่มันยังเอาควาย
พอแพทย์บอกให้ข่อยเยื่องเอาไปไป
ไปกันไป บ้าโอ้ยมาเสียออกแล้ว
อาการไม่เหมือนเดิมแล้ว
เอาได้อยู่นี่
ไผที่มีหัวคุย
อะไร
ไปทั่วสิ
มาเสียจะเปิดดู จะเปิดให้เจ้า นี่นี่
กุมารทองบ่
แม่มันทอง ทองมัน
พังก็จะลงเพลงสุพัง พังบ่พอ พังบ่อันไปไป
โอ้ยมันสิมาเก้าตีนกูอยู่นี่ จะเก้าตีนคอย เหล็กไหลให้เขาน้ำคอยนี่คอยขี้ขันเอาเหล็กไหลอยู่นี่นะ นี่ นี่อยู่นี่ โอ้ยบักเถิดนี่มันกวนตีนคอยเกินจังหน่อยค่อยเมื่อลงพุงแล้ว มาเถิด ไม่น่าคือไปเห็นมายามคอยเดี๋ยวนี้นะ ไม่น่า
เมีย
จะกินฮอดแล้วบ่
เจ้าเจ้าเจ้าเดือดเราให้เรา
หายแล้วมื้อน่ะเนาะ
ตอนเราซื้อกระปุ่นมาสู่กินไปไปหาให้เรา เจ้าอย่าให้แม้บัดนี้เวลาคนมาอย่าให้เพิ่นเด้อ
โอ้ยนี่นอนอยู่นี่นี่
แม่นบ่
ได้ยินบ่ไอ้เว้านะ เพิ่นมาเดี๋ยวอย่าให้เพิ่นเด้อ
บ่ให้ดอกหน่อยไปเนาะ
เจ้าเว้าม่วนๆกับเพิ่นเพิ่นก็มาดู สบายดีเพิ่นน้ำเด้อ
เออ
อ่า
ฮัลโหลไอ้เธอที่ใช่ โอ้มันอยู่กันสะเต้ากูก็ว่า
ไอ้เพื่อนกระเทียมนั่นเนี่ย
โทรหาเทิดบ่
เอาไอ้เพื่อนก่อน
ไปหน่อย
ไอ้คำไผกับท่านได้มาอยู่ เจ้าหูจักบ่ไอ้คำไผนะ
โอ้
ชื่ออย่างไรไอ้คำไผนะ
ซื้อหน่อย
ไอ้บอสกับท่านได้มาไอ้บอสกับ เจ้าไปแต่เช้าพุ่นบ่เอ้ยใบ เจ้าไปแต่เช้าพุ่นบ่
เออ
จะม่วงจะไปนะ
ฮะ
จะม่วงจะไป
เข้าไปนะ
อ่า
สามโมง
สามโมง
เดี๋ยวจะยอกเขาได้ค่อยให้ได้
สินฮอนไอ้เทิดบ่ สินฮอนก็อดเอาแล้ว
ฮะ อยู่ใช่ เขาอยู่นี่
คอยว่าถ้าเจ้าอยู่เฮือนก็เห็นเกิบเด้ เห็นเกิบแล้วมันเกิบเจ้า เจ้าถือเกิบตัวได้ไปเออถือเกิบนั้นซบ คอยคือฮ้อนล่ะ
ยังตกนะ
ฮะ
เออเขาข้างยางไว้นานนะ เขาข้างมาข้างเป็ดนะข้างหมู
ก็เสียงปกติดู เขาขังหมู
เขาข้างหมู
<laughs> พอแพทย์ผมเปิดเพลงให้เจ้าหมูติดลิขสิทธิ์ให้หยังนะ ถามเราดู
อืม
เปิดเพลงให้หมูติดลิขสิทธิ์ให้หยัง ก็โหดบ่เนาะเอ้ยไป
อ้าว คอยไม่ได้โหดคอยยังแหวนเอาดอกจำปาเยื่องคอยยังเยื่องไหนเลย
ไปหาอยู่ไสเฮ็ดไปหาอยู่ไสเอา
คอยน่ะ
เราช่วยให้ฟังเนาะ
คอยไปหาผู้
หาเฮ็ดได้
แม่
เออ มาในนี้หาเฮ็ดเนาะ มาเฮ็ดมาในนี้เจ้า
อาเซียนะก่อนเงินนะอย่าหยอกเขานะ
ไอ้บ่ได้หยอก
ห่วย
ไม่ใช่หยอกเจ้า เจ้าให้ได้ติ อย่าให้ได้
โอ้
ขี้ให้บ่ได้ได้
เขาไม่ได้ขี้ให้ไม่ได้คอยเขี้ยว
บ่นี้มีไผเช็ดน้ำตาได้ ไอ้เถิดก็บ่อยู่
หนึ่งสอง มวยบาร์ไปโปนเสิร์ฟแบตตะบู
โพดหายบายบน
ตะกอนตะกี้ มันจิตพิษแต่แต่ดังไปยังไปยื้อ
จมคาถาให้เพียง
อ้าว
คาถาเอิ้นไอ้เถิดบ่
อ้าว ไปจมกระทากันขาย ไม่ยากก็มีกระทะ ยังไงกระทะตัวไปให้เลือดออกไม่ยากคอยนะ
จะมี เห็นบ่ คาถาคัดเลือดบ่
กระทาไปให้เลือดออกไม่ยากคอยเราน่ะเราจมเห็นบ่เราขึ้นแทงกี่ซีนะเราขึ้นแทงกี่ซีเลย เราตกที่กกกี่ซีเลย ญาติวนะอันกกมักติวนั่นขีดขีดขาเรานี่บาดเมื่อเท่านี้นะ
เลือดบ่ออกบ่
ขีดกะเลือดออกแม่ก่อนให้เออน้องเอ้ยหลดแล้วก็บักอีเคียตะปาดนะเมื่อเอาเมื่อเอาอันนั้นเมื่อเอาผ้าอ้อมเมื่อเอาผ้าอ้อมไปห่อเอาแม่มันแล้วก็ เราเราเราเฮ็ดเอียงแล้วเราสะบัดเลือดเราพายเลือดออก ปัญญาก็เราเก่งได้ สิบอกไง <laughs> เอายังไม่เสืออยู่ เอาก็น้องพาเต็มกุกละเอ้ย ไอ้ลูกพ่อเก่าพ่อไม่น่ะสามแม่ แม่น้อยแม่ใหญ่นะโอ้ยสบาย ก็อยู่พุ่นแล้วก็อยู่เข้ามาก็อยู่พุ่น
เห็นบ่
อืมแล้วเขาเที่ยวไปตรงพุ่ง แล้วบักเคนก็อยู่พุ่นพอเต็มนั่นแหละเป็นบักเคนนะ อยู่เมืองลาว แล้วหัวปลาแก้วมันอยู่เมืองไทย
โอ้ยเอ้ยไปเอ้ย
อ้าวยังไม่เสืออยู่
เชื่ออยู่
น่ะ
ไอ้เชื่อเจ้า
เสือก็
ไปใช้บัดนี้
ไปใช่เมื่อ
เมื่ออยู่ไสเรา
มันอยู่นะพ่อ
บ่เมื่อดอกเดี๋ยวหน่อยไอ้เทิดก็มา
ไอ้เถิดไปมา
ไอ้เทิดบ่มาแล้วแล้วสิเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปใช่เมื่อนะพ่อกันเด้อ
เออที่เธอ นี่แหละน่าพี่น้องเนาะ บ่าวลีว่าเลยแบบว่าเจอมุมนี้เข้าไปบ่าวลีก็ถึงกับสตันไป ว่าน่าสงสารยามรุนแรงแล้วก็รุนแรงยามบ่รุนแรงก็แบบนี้แหละพี่น้อง เป็นคือ ลูกไก่ในกำมือ ตนสงสารแต่ว่าก็บ่จักจะเฮ็ดได้พี่น้องเลยเนาะ อ๋อ เอาง่ายๆซะเฮาช่วยกันช่วยได้แต่ละคนน่ะ บ่มีไผดอกบ่มีตนคนนะพี่น้องอีต้นผู้คน อะไร อันนี้เป็นเตากระทานแล้ว เราเฮ็ดทาน เราใส่เตา เอาพี่น้อง เอ้า ต้นจิกที่ป่งใบแล้วพ่อแพทย์ นะ เออ เสามันจิกที่ป่งใบ อัดไว้ละหาจักหาอย่างละมาใส่ เฮ้ย สิสูบยาเมาบ่ เว้ยใบ ไปสูบยาเมาบ่
บ่
เฮ็ดหยังจ้ะ
สูง
อย่าสูบยาเมาเด้อ อย่าสูบได้อย่าเมามันเมาเหล้าได้ อย่าเมาเหล้าเด้ ฝนกระตกพี่น้องเอ้ย ขูดขาตัวเอง พ่อแพทย์ที่ยังเนี่ยพ่อแพทย์เนาะ ไอ้เถิดแล้วก็ไปแต่เช้าก็ยังบ่เห็นมาบ่เห็นผู้ว่าซั่นซะพี่น้องเนาะ บ่เห็นผู้ก็เฮ็ดให้เอ้ยใบนี่เรา ลำบากเนาะพี่น้อง ลำบากอีหลี แล้วเดี๋ยวเปิดนะพ่อเพชรโอ้ยอ้ายนี่ เปิดลิขสิทธิ์ใส่กัน พี่น้องเอ้ย ใกล้ฮอดวันศีลแล้วอาการก็เริ่มเป็นแบบนี้แล้วพี่น้องเนาะ ต้องหาผ้าผ้ามาผูกแขนให้เราแล้วมื้ออื่น ไปนำปู่หนวดขาวก็เราสิยอมผูก บาลิเข้ามากับมื้อวานนี่ก็ได้สักยังว่า การซื้อกระตอกขนมมาซื้อนมซื้อเนมมาพอได้ได้กินเล็กๆน้อยๆ เฮ้ยเนาะ บ่มีหยังหรูหรา เราก็อยู่ไปมอมๆ
มาจะได้ว่ากวนตีนกูนี่พี่ปอบตัวเดียวนี่ขนาดอะไรได้
แม่นบ่
โอ้ย โอ้ย
อืม
สิมากวนอยู่นี่ให้กวนไหวมันแล้วยังเฮิก บอกเราไปยังหึงลูก เรียนภาษามาที่ใส่ยังหึงแล้วก็มาแต่บ้านนาบงเลยยังหึง ไปเบิ่งตอนกัน ถ้าถือป้าถือก็จะกินก็กินดิบแล้วก็ป้อนใส่ปากดิบๆลูก ไอ้เธอนะมันกวนตีนนะเขายาแก้วนะเลื่อมไปเลยเถิดเซยนะเขายาเสพนะไพ่สิโมโหบ่ พอไปได้อยากว่าวซื่อๆนะกันหอดยายสุกแล้วมันยากจังหน่อยนี่ ยันยายซ่อนซอยบ่ได้จังหน่อยนี่นะ บางเธอนี่มันกวนตีนเรื่องขนาด เห็นว่าว่าวันนี้คนก็มีอยู่ได้พี่น้องก็เป็นพี่น้องบ่มีพี่น้องกับผีผมเป็นพี่น้องก็นะคนตายแล้วนะ พี่น้องคนน่ะ ให้คอยว่าอะไรให้มือให้มือ
ดิ นั่นแหละพี่น้องเนาะ เราเดือดอีกแล้ว สบายเดือดอีกแล้ว
กูสิเผาทิ่มและลายเกิบนี่
เผาเฮ็ดเพียง
จังนั้นมดจังนั้นนี่
เผาเฮ็ดอีช่าง
กระทะเผาในมดแล้วไล่ตาเกิบนี่ยันเบลือ
ให้ ให้เถิดเลยสิเผาเกิบบ่ เฮ็ดได้แบบน่ะ ให้เถิดเผาเกิบพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้บ่ได้ แต่ลำแต่แท้ อืมเที่ยงแล้วสิเที่ยงแล้ว เที่ยงละไอ้เถิดยังบ่กลับมาอยู่ไปแต่เช้า อ๋อที่สุดยังกลับมาผู้เดียว ปะให้ไอ้ใบต้องนอนเดียวดายแล้วแบบนี้ กินฮอดก็อดเอาเด้อไอ้ใบเด้อจังไหนเราก็มา เอารถที่ไปแต่เช้า เดี๋ยวเราคืนนอนน้ำบาดนี่
ไปไหน ไปไหนทงนะ
กระแป้ง
ไป
ก็ไพ่หลายอีหลีเห็นในกระโตกมันก็เป็นห้าหกอัน นี่จะกระไพ่
แม่นบ่บ่ลิ
โอ้ อุ่นหนาแล้วเลื่อมขนาดเดี๋ยวเนาะมันช่องแต่แดด อ๋อสุด
พอดีลุยลี
ๆลุยไปได้หรอ เจ้าคือบุลุย เจ้าจะนอนบ่
ก็ลงบ่ได้นะ คลิปก็ลงบ่ได้
โลชั่นได้นะ
รถสั่นรถสั่น
เออ
เออมา
หมดแล้วบ่
มันหมดเลย
มันหมดแล้วมานั่งมานั่งมานั่งนี่ไปถ่ายรูปนี่
สัมภาษณ์บ่
ถ่าย อืม
อืมเดี๋ยวเราทาแป้งพี่น้องเอ้ย
ทาแป้งนะ สีทา